สวัสดีค่ะป้าหมอเศรษฐีโชคพยากรณ์มาอีกแล้วค่ะพี่น้องค่ะมาทำนายดวงรายวัน ประจำวันที่ สอง สิงหาคม สองพันห้าร้อยหกสิบสี่ ซึ่งตรงกับวันจันทร์สีเหลืองนั่นเองค่ะพี่น้องค่ะนะขึ้นเดือนใหม่นะคะ ขึ้นเดือนใหม่แล้วก็คิดว่าพี่น้องน่าจะเคลียร์นะคะ เรื่อง ที่ ค้างค้างอยู่ในเดือนกรกฎาคมได้เป็นอย่างดีนะคะพี่น้องค่ะนะและก็ขอแสดงความยินดีกับผู้ที่มีโชคมีลาภด้วยนะคะพี่น้องอันนี้ใครที่มีโชคมีลาภนั้นเนี่ยก็ถือว่าดวงดีสุดๆแล้วค่ะช่วงนี้ส่วนใครที่ไม่มีโชคลาภก็ไม่เป็นไรค่ะพี่น้องนะอันนี้เราคิดว่ายังมีงวดหน้าเสมอ <laughs> ว่าอย่างนั้นนะคะพี่น้องค่ะนะเอาละในวันนี้นะคะ เรามาทำนายดวงรายวันเพื่อเป็นแนวทางกันค่ะ มาดูพี่น้องวันอาทิตย์ค่ะ สำหรับพี่น้องวันอาทิตย์นะคะ ทำนายโดยรวมบอกว่ายังคงที่จะมีภาระงานหนักๆนะคะอ่าซึ่งอาจจะเคลียร์งานนะคะแต่ว่าสำเร็จนะคะด้วยไพ่สติงขึ้นนะคะแต่ยังไงแล้วเนี่ยพี่น้องวันอาทิตย์ ป้าหมอคิดว่ายังคงเซ็งกับ ยังเซ็งกับบริวารนะคะไม่ได้ดั่งใจอย่างนี้นะคะหรือทำงานหนักนะคะได้เงินเดือนน้อยนะคะเงินไม่ไม่คุ้มนะคะอย่างนี้นะคะพี่น้องคะนะยังไงแล้วเนี่ยพี่น้องวันอาทิตย์ก็ต้องคิดบวกๆเนาะ นะคนที่มีงานทำก็ยังดีกว่า คนที่ไม่มีงานทำหรือว่างงานณขณะนี้เนี่ย ฉะนั้นแล้วพี่น้องวันอาทิตย์ก็ มุ่งมั่นตั้งใจนะคะ ทำปัจจุบันให้ดีที่สุดแต่ยังไงแล้วไพ่ทักดีมากเนาะ พี่น้องวันอาทิตย์ มีความรู้สึกว่าตั้งมั่นนะคะ ตั้งดีขึ้นมั่นคงขึ้นในหลายๆเรื่องนะคะสำหรับเดือนใหม่นี้นะคะและก็ได้รับการสนับสนุนจากบริวารซึ่งเป็นผู้หลักผู้ใหญ่เป็นอย่างดีละค่ะพี่น้องค่ะนะยังไงแล้วก็ต้องสู้ต่อไปค่ะพี่น้องวันอาทิตย์ค่ะ ต่อไปมาดูพี่น้องวันจันทร์บ้างนะคะสำหรับพี่น้องวันจันทร์ก็ ยังคงหมุนเงินเป็นพลวันละค่ะพี่น้องค่ะนะ ก็คิดว่าน่าจะเคลียร์ได้ลงตัวนะคะในเรื่องของรายรับรายจ่ายนะคะ มีเงินเข้ามาแล้วก็หมุนออกนะคะแล้วมีความรู้สึกว่ากลุ้มใจนะคะแต่ยังไงแล้วเนี่ยพี่น้องวันจันทร์ก็ ทำใจนะคะแล้วก็ทำ สิ่งที่มีอยู่เนี่ยให้ดีที่สุดนะคะยังไงแล้วด้วยความอดทนของเรา นะคะ ก็จะประสบความสำเร็จแล้วก็ตั้งดีขึ้นนะนั่นเองค่ะไพ่ทักก็ดีนะคะชัดเม้นก็คือหมายความว่าสิ่งที่พี่น้องวันจันทร์ได้มุ่งมั่นตั้งใจทำก่อนหน้านี้ ก็จะประสบความสำเร็จนะคะ ก็คือหมายความว่า เทวดาเป่าแตรให้กับพี่น้องวันจันทร์นะคะ ประสบความสำเร็จในทุกเรื่องและก็มีโชคมีลาภเข้ามาสำหรับไพ่แชทเมนต์ยังคงหมายถึงเรื่องของมีโชคด้านอสังหาริมทรัพย์นะคะมีสิทธิ์ได้รับทรัพย์สินมรดกนะคะอย่างนี้เข้ามาด้วยนะคะ และคิดว่าพี่น้องวันจันทร์นะคะในเดือนสิงหาคมก็น่าจะตั้งดี นะคะกว่าเดือนที่ผ่านมานั่นเองค่ะมาดูพี่น้องวันอังคารนะคะสำหรับพี่น้องวันอังคารยังคงที่จะ ดีในเรื่องของกิจการการงานมีโปรเจกต์ในหัวนะคะที่จะขยับขยายในส่วนของการงานและกิจการนะคะ ยังคงที่จะประคับประคองนะคะในส่วนของการงาน ได้เป็นอย่างดีนะคะพี่น้องคะและพี่น้องท่านไหนที่เปิดกิจการนะคะขายของออนไลน์ก็ยังมีลูกค้าเข้ามาอุดหนุนละค่ะในวันพรุ่งนี้ พี่น้องวันอังคาร นะคะก็มีความ เขาเรียกว่าวิตกกังวลนะนะไพ่เดอะมูนนะ กังวลในสถานการณ์ นะคะว่าในเดือนสิงหาแล้วนะคะอีกห้าเดือนจะสิ้นปีจะดีขึ้นหรือเปล่าหรืออย่างไรนะอันนี้ก็ไม่ต้องไปกังวลอะไรมันมากมายนะคะพี่น้องค่ะนะ ทำตัวให้เป็นปกตินะคะใช้ชีวิตให้เป็นปกติแต่ต้องระมัดระวังเป็นพิเศษนะคะเกี่ยวกับเรื่องของโควิดนั่นเองค่ะ อ่าพี่น้องวันอังคารนะคะมีไพ่ The Empress นะคะก็แสดงว่าเริ่มตั้งดีขึ้นมั่นคงขึ้นนะคะอ่าจากที่ผ่านมาจริงๆค่ะ มาดูพี่น้องวันพุธกลางวันนะคะสำหรับพี่น้องวันพุธกลางวันเอ้ยประหยัดอดออมนะคะจัดสรรปันส่วนการเงินออกเป็นสี่กองสี่ส่วนนะคะ แล้วก็มีความรู้สึกว่าสามารถที่จะควบคุมนะคะในเรื่องของการเงินได้นะโชว์ในเรื่องของการเงินแล้วก็มีความรู้สึกว่าเคลียร์ปัญหาเกี่ยวกับเรื่องของค่าใช้จ่ายหนี้สินนะคะหมายความว่าได้มาแล้วสามารถที่จะเคลียร์และจัดการได้ และก็ไพ่ทักดีนะคะถือว่าดีนะ The Fool คือพี่น้องวันพุธกลางวันมีความคิดว่าไม่เป็นไรหมดหาใหม่นะคะเหมือนกับว่าเริ่มต้นใหม่เริ่มเดินใหม่นะคะ มีความคิดและก็มองโลกในแง่ดีนะคะสำหรับไพ่ The World นะคะ อ่าถึงแม้ว่าเราจะจัดสรรปันส่วนการเงินออกเป็นสีกองสีส่วนแล้วก็ตามนะคะก็มียังมีความรู้สึกว่าเรายังไม่สามารถที่จะเก็บเงินอยู่นั่นเองนะคะพี่น้องค่ะไม่เป็นไรค่ะอ่ายังไงแล้วก็ถือว่าเริ่มต้นใหม่ในเดือนใหม่ นั่นเองสำหรับพี่น้องวันพุธกลางวันค่ะ มาดูพี่น้องวันพุธกลางคืนบ้างนะคะอ่าสำหรับพี่น้องวันพุธกลางคืนนั้นไพ่ตัวตนขึ้นสามดาบ น่าจะผิดหวังอยู่นะ <laughs> วันที่หนึ่งเนี่ยนะคะหกหัก ไปตามๆกันเลยสำหรับพี่น้องวันพุธกลางคืนไม่เป็นไรค่ะพี่น้องค่ะนะถ้าใครเสี่ยงนั้น นะคะจะเสี่ยงโชคเสี่ยงดวงนั้นก็ต้องทำใจนะคะมีได้มีเสียเป็นเรื่องปกตินะ แล้วก็ ถือว่าเริ่มต้นใหม่เหมือนกันตั้งใหม่เหมือนกันมีพลังนะคะอ่า The Emperor ยังไงแล้วพี่น้องวันพุธกลางคืนก็ยังเป็นจักรพรรดิอยู่พร้อมกับ อ่าจะลุยนะคะลุยนะคะหมายถึงว่าลุยในเรื่องของการงานลุยในเรื่องของการแก้ปัญหาที่จะเข้ามานั่นเองนะและอาจจะมีการเดินทางสั้นๆนะคะพี่น้องค่ะ แล้วใครที่ รับข่าวสารในแต่ละวันนั้นเนี่ยก็จะต้องระมัดระวังนะคะพี่น้องคะขึ้น Chariot Chariot เนี่ย นะคะก็คือเราจะต้องวิเคราะห์นะคะในข้อมูลข่าวสารที่ได้รับมาไม่งั้นเราจะจิตตกนะคะพี่น้องวันพุธกลางคืนค่ะนอกนั้นไม่มีอะไรค่ะ มาดูพี่น้องวันพฤหัสบดีบ้างนะคะโอ้ยเคลียร์งานยุ่งอีรุงตุงนังนะคะแล้วก็รู้สึกว่าจะมีความขัดแย้งกับบริวารนะคะในที่ทำงานในกิจการนะคะลูกน้องลูกน้องนี่เคลียร์งานยังไม่เสร็จหรืออย่างไรแต่ว่าในวันพรุ่งนี้นั้นลงตัวขึ้นนะคะพี่น้องคะด้วยไพ่ The World แล้วก็พี่น้องวันพฤหัสบดียังคงมีเครดิตในเรื่องของการเงิน ใครที่มีปัญหาที่จะต้องเคลียร์ในเรื่องของหนี้สินค่าจ่ายคิดว่านะคะอ่า สิ้นเดือนแล้วก็ปลายต้นเดือนนี้พี่น้องวันพฤหัสบดีก็สามารถที่จะเคลียร์ นะจัดการในเรื่องของการเงินได้เป็นอย่างดีนะคะ แล้วก็ไพ่ทักดีนะคะมีความรู้สึกว่าเข้าใจชีวิต เดินทางสายกลางนะคะ ใช้ชีวิตอย่างระมัดระวังขึ้นเป็นสมถะสมดุลเหมือนพระฤาษี พี่น้องวันพฤหัสบดีนะคะอาจจะเข้าไปเกี่ยวข้องในเรื่องของศาสนานะคะทำบุญให้ทานปฏิบัติธรรมนะคะหรือศึกษาหาความรู้นะคะ ให้กับตัวเองนะคะเรื่องใดเรื่องหนึ่งด้วยนะคะก็ถือว่าดวงเปิดเหมือนกันสำหรับพี่น้องวันพฤหัสบดีค่ะ ต่อไปนะคะมาดูพี่น้องวันศุกร์บ้างโอ้โหพี่น้องวันศุกร์นั้นสวนกระแสนะคะเริ่มต้นเดือนใหม่นะคะโชคดีในเรื่องของบริวารในครอบครัวให้การสนับสนุนช่วยเหลือมีเกณฑ์เดินทางไปทำภารกิจนะถ้าไม่เดินทางก็อาจจะมีในลักษณะของมีลูกค้าเข้ามาอุดหนุนมีคนสนับสนุนมีผู้ร่วมทุนร่วมหุ้นนะคะและพี่น้องวันศุกร์นั้นรู้สึกว่าจะมีโชคลาภเข้ามือเนาะอ่าใครที่เกิดวันศุกร์ก็ทักมาหน่อยนึงพี่น้อง เอฟ ซี เอฟ ซี นะคะ ว่ามีโชคลาภเข้ามือหรือเปล่าแล้วหนึ่งเหรียญโตๆนั้นเนี่ยก็คิดว่าไม่น่าพลาดเนาะอ่าหรือจะมีโชคนะคะในเรื่องของทรัพย์สินในเรื่องของที่ดินในเรื่องของ สิงสังหาริมทรัพย์มรดกนะคะหรือได้ของฝันของฝากของถูกใจอย่างนี้นะคะหรืออาจจะได้เลื่อนขั้นเลื่อนตำแหน่งนะคะสำหรับ พี่น้องวันศุกร์บางท่าน และก็ไพ่ทักดีมากนะคะใครที่สอบงานเอาไว้รู้สึกว่าจะผ่านนะคะพี่น้องคะนะแล้วก็มีผู้หลักผู้ใหญ่ให้การสนับสนุนช่วยเหลือพี่น้องวันศุกร์เป็นอย่างดี ถือว่าพี่น้องวันศุกร์ดวงเปิดนะคะประจำเดือนสิงหาคมนี้ มาดูพี่น้องวันเสาร์บ้างนะคะสำหรับพี่น้องวันเสาร์ก็ไม่น้อยหน้าเนาะโอ้โหเงินเยอะแยะมากมายนะคะก็แสดงว่าโชว์ในเรื่องของการเงินและเรื่องของการงานนะคะความหมายคือพี่น้องวันเสาร์นะคะสามารถจัดการบริหารนะในเรื่องของการเงินได้นะคะปิดเขาเรียกว่าปิดเรื่องค้างคานะคะเดือนที่ผ่านมาได้เป็นอย่างดีนะคะและก็เริ่มต้นเดือนใหม่นะคะเริ่มต้นเดือนใหม่พี่น้องวันเสาร์นะคะมีเงินเข้ามือเลยนะทั้งสามเหรียญและเก้าเหรียญนะคะเข้ามาเนาะมีเงินสดเข้ามามีโชคมีลาภขายของดีขึ้นนะคะกิจการมั่นคงขึ้นนะคะด้วยไพ่แปดไม้เท้าแล้วก็ไพ่ทักดีเยี่ยมนะคะพบทางออกทางสว่างนะคะอ่ามีโชคมีลาภโชคดีในเรื่องความรักความสัมพันธ์เหมือนกับว่าจบแล้วก็เริ่มต้นใหม่นะคะด้วยไพ่เดอะซันนะคะทราบพี่น้องวันเสาร์ถือว่าดวงเปิดแล้วก็เปิดจริงๆนะคะพี่น้องขาสาธุด้วยนะยังไงแล้วพี่น้องวันเสาร์ที่รู้สึกว่ายังไม่คล่องยังคงมีปัญหาอุปสรรคก็ให้สบายใจได้ค่ะเริ่มเดือนใหม่ นะพบหนทางนะคะ สว่างแน่นอนค่ะพี่น้องวันเสาร์ค่ะ ป้าหมออวยพรให้พี่น้องทั้งแปดวันเกิดกินดีอยู่ดีมีสุขสุขภาพแข็งแรงนะคะแล้วก็มีโชคมีลาภนะคะพี่น้องค่ะใช้ชีวิตอย่าประมาทนะคะสวัสดี